จ๊ต้องต้มให้เละถ้าต้มไม่เละมันไม่เป็นโจก๊จกโจ๊กใส่ไข่หรือเปล่าใส่ไข่จะใส่ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ขอไข่ไก่แล้วกันโจก๊กเอาชามเล็กชามใหญ่ขอใหญ่เลย,เลยกินที่นี่หรือห่อไปฝากลูก พิเศษหรือธรรมดาเฮ้ยพิเศษเลยพิเศษเลยโจ๊กใส่มูหรือเปล่าใส่ครับจะใส่มูสับหรือมูบดเอาหมูบดโอ้ยจบยอกระเทียมพิไกทยของชอบใส่ขิงนิดน้อยโรยต้นหอมผักชีโอ้ยมอยอ้ิโจ๊กโอ้ยโจ๊กหมดแล้วอ้าว เหลือแต่ผัดไทยกับหอยทอ้อ